สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูว่า แมวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้หลายเดือนนะครับ เกือบปีแล้วนะครับ ว่าเขาจะคาบหวยตัวไหนนะครับ ที่อัดคลิปไว้วันนี้ก็เพราะว่างวดที่ผ่านมาผมผมไม่ได้อัดนะครับหวยบังเอิญออกสองตัวเต็มๆครับ แต่ผมไม่เชื่อนะครับ พี่น้องไม่เชื่อก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับผม ก็โปรดใช้วิทยาญาณวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ กันยาหกสามนะครับผมก็เหลืออีกไม่กี่วันหวยจะออกนะครับ วันที่หนึ่งตุลา เรามาดูกันเลยครับ เมียวเมียวเมียวครับครับลูกครับ คาบให้พ่อสักสองตัวสามตัวก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะซื้อวิดคัดให้นะลูกนะ คาบมาคาบมา มาดูครับพี่น้อง ว่าน้องเหมียวจะคาบตัวไหนนะครับ มาดูกัน คาบมาลูกคาบมาสองตัวนะอย่าคาบมาตัวเดียวนะ อ่าคาบมาตัวเดียวไม่มีขายนะลูก อ่าตัวนี้นะ ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ อ่าตัวที่สองตัวไหนลูก ตัวนี้แน่นะ ตัวนี้แน่เขาว่างั้น ตัวนี้แน่นอนเลยสองตัวเอาอีกสักตัวลูกเอาอีกสักตัวได้ไหม อีกสักตัวสิ ตัวนี้แน่นะ เอออย่ากินสิลูกเออตัว <laughs> เอาพอแล้วพอแล้วเอาสามตัวพอสามตัวพอเดี๋ยวมันจะได้เยอะรางวัลที่หนึ่งอ่า รางวัลที่หนึ่งพ่อซื้อไว้แล้วอันนี้อันนี้พ่อจะเอาแค่สามตัวนี่หมุนสามครั้งสี่ครั้งนี่พอแล้ว มาดูครับพี่น้องว่าน้องเหมียวคาบตัวไหนครับเรามาดูกันครับ มาดูนะครับ น้องเหมียวคาบตัวไหนเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนะครับ น้องเหมียวเขาคาบตัวไหนเนาะ เอ๊ะนี่เป็นตัวไหน เลขหนึ่งครับพี่น้อง น้องเหมียวคาบเลขหนึ่งนะครับ เหมียวคาบเลขหนึ่งอ่าแผ่นที่สอง มาดูแผ่นที่สองครับ พอแล้วลูกพอแล้วไม่คาบซ้ำแล้วได้แล้วพอได้แล้วสามตัวแล้ว มาดูแผ่นที่สอง แผ่นที่สองเป็น เลขเก้าหรือเลขหกเลขเก้าครับตัวนี้เลขเก้านะครับผมเขียนไว้เลขเก้านะครับ อ่าแผ่นที่สองเลขเก้านี้อันนี้แผ่นที่หนึ่งนะครับ อ่าใบที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งเลข เลขหนึ่งนะครับใบที่สองเลขเก้านะครับ มาดูใบที่สามนะครับ ใบที่สามเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดนะครับใบที่สามครับ นี่ครับพี่น้องครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พอแล้วลูกไม่ต้องคาบซ้ำแล้วลูก ใบที่สองใบที่หนึ่งเลขหนึ่งใบที่สองเลขเก้า ใบที่สามก็เลขเจ็ด นี่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ไม่ได้ส่งเสริมให้คนเล่นหวยกันนะครับ เหงื่อไม่ไหลไคลไม่ย้อยไม่ได้ตังค์นะครับ พี่น้องแต่ก็ ลองลองเสี่ยงดูครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ดู คนที่ชอบ เล่นหวยรวยเบอร์นะครับ ผมก็ไม่ไม่เชื่อครับ ผมไม่ค่อยเชื่อง่ายๆเพราะว่าสัตว์ยังไงก็คือสัตว์ แต่ก็เพราะไม่เชื่อแหละครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เต็มเต็มเลยครับ อ่าสองตัวล่างเต็มๆครับน้องเหมียวคาบให้นะครับ แต่ผมไม่ไม่เชื่อก็เลยไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อก็เลยไม่ได้นะครับ ครับผม หนึ่ง เจ็ด เก้าใช่ไหมน้องเหมียว เมื่อวันที่ หนึ่งตุลานะลูกนะ ตัวนี้นะตัวนี้แน่นะ ดูหน้าหน่อยดูหน้ากับท่านผู้ชมหน่อยหันหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว ไม่มาไม่มา อ่าหล่อไหมครับ ผู้ชายนะครับนี่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนะผู้ชาย <laughs> สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกันเร็ว อ๋อสงสัยจะอายกล้องครับ อายกล้องน้องเหมียวอายกล้อง เอาก็ฝากไว้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ไม่ใช่ส่งเสริมให้คนมาเล่นหวยรวยเบอร์กันนะครับ แต่ก็ <laughs> ทำคลิปเล่นไปอย่างนั้นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าที่ผ่านมาผมผมไม่ได้อัดคลิปนะครับแต่หวยบังเอิญออกมาจริงๆครับ สองตัวเต็มๆนะครับแต่ผมก็ไม่เชื่อก็เลยไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ อ่าพูดตรงๆก็ไม่เชื่อก็เลยไม่ซื้อนะครับ งวดนี้ก็เลยก็ลองอัดคลิปดูนะครับว่า จริงๆหรือเปล่าลองอัดดูเล่นๆไปอย่างนั้นครับ ก็ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับลองลองดูนะครับนะ ที่เห็นนี่แหละ หนึ่งเจ็ดเก้าครับที่คาบได้หนึ่งเจ็ดเก้านะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับผม แค่นี้นะครับสวัสดีครับ